สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดเซฟวันครับ Hello everyone, we are at Save One Market in Korat Province. เราอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาครับ เขาว่าตลาดเซฟวันเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ตลาดเซฟวันจังหวัดนครราชสีมาเป็นตลาดค่อนข้างใหญ่ครับ มีรถรางวิ่งรอบตลาดฟรีครับ
บรรยากาศของตลาดเซฟวันที่โคราช ชาบูซิที่เซฟวันครับผมก็คนเยอะมาก แต่รู้สึกว่าของกินค่อนข้างจะถูกนะครับ ก็25 บาท 20 บาท มีหลายอย่างเลยครับ แต่ค่อนข้างจะถูก ลูกชิ้นก็ไม้ละ5 บาท
The bustling Save One Market is one of the largest night bazaars in Thailand. Busy and fun,
แต่ว่าใหญ่ครับ
you can find just about anything you want there, and it offers an incredibly diverse range of affordable new and second-hand goods and products. It also has numerous street food vendors selling a wide range of snacks and a large food court with restaurants, bars and live music.
ลักษณะ
Save One is definitely one of the best ways to experience local Korat life firsthand.
ตลาดเซฟวันเป็นตลาดค่อนข้างใหญ่นะครับ มีรถบริการเรียกว่ารถรางสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ